สมมติว่าเรามี มุมมองซึ่งเราคิดว่ามันเป็นสัญญาที่อาจจะฟังมาว่า ชีวิตมันก็เป็นแค่ขันธ์ห้าเป็นการทำงานของขันธ์ห้าอะไรประมาณนี้ครับ แต่พอดังนั้นเนี่ยพอเรา เอามาภาวนาหรือเราไปสังเกตดูในชีวิตประจำวันเช่นเอ้ยบางทีมันแบบ หลงไปหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็เอ๊ะ สังขารแล้วอะไรเงี้ย แต่การที่เราทำแบบนี้ มันทำให้ เหมือนกับปรุงขึ้นมาอีกทีนึงแล้วจิตจะฟุ้งซ่านมากขึ้นหรือเปล่าครับ
คือสำหรับเรา ไม่ต้องช่วยมันคิดแล้วล่ะ เพราะว่า ตัวจิตเองมันเริ่มเห็นความจริงมาพอสมควรแล้ว นับแต่นี้นะถ้ามันไปปรุงแต่งอย่างเนี้ย ให้รู้ทันว่าจิตมันฟุ้งซ่าน ขณะที่มันคิดธรรมะหรือขณะที่มันคิดว่าโลกไม่เที่ยง มันปรุงธรรมะเป็นแบบนั้นแบบนี้นะ รู้เข้าไปตรงๆแล้วว่ามันหลงไปคิดแล้วจิตฟุ้งซ่านในธรรม นึกออกไหมคือ สำหรับคนที่ยังไม่เคยเดินปัญญาเลย ฟังธรรมะมาน้อยการคิดช่วยเนี่ย ดี ของเราเนี่ยจะคิดช่วยได้ตอนที่ มันขี้เกียจเต็มที่แล้ว มัน หลงโลกเต็มที่แล้ว มันใช้การเจริญสติช่วยไม่ได้แล้ว เราก็ต้อง สอนมันหน่อยแต่ว่าไม่ใช่ช่วงนี้ ช่วงนี้นะถ้ามัน หลงไปคิดธรรมะหรือมันไปพูดธรรมะเนี่ยให้รู้ทันว่า จิตฟุ้งซ่านแล้ว